นางมาเดินมาเดินอายนางมาเดินมาเดินอายบอกว่าให้เดินมาเดินอายปากคนพาว่าเปียสีสะเกตบ้านน้องว่าไอ้ลาแค่ทักใจเป็นที่น้องกสิทาตั้งแต่จะมาคนเพียงเป็นคนน้องไม่อายมาเด้อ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 มาฟังน้องแค่โทษนะสีดำกับนางที่คอยเสียงลอยก็ไปหาอายเงินคนคงใจให้คืน ให้คืน คง
เอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพงครับ
น้ำมือ ออกพรรษาสิลาขอไปวันให้ฟ้าหัวใจขอพระไทยวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พักไปนั่งอาหารก็ขอทำที่วันสงกรานต์ก็ขอกันไม่ค่อยมาเจอออกพรรษาจากกันนั้นแต่มาได้คุยกับไอ้ตั้งแต่มาไอโทรหาทุกวันก็ต้องมันได้ห่างปากใจพอเธอก็มาเงียบหายไป ไม่ น้องตั้งตารอแล้วขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไรจะมาดูให้อายน้องน้องผู้สาวปากกาตอนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคน้ำตาน้องเสียงคนร้องแต่ตัวน้องนั่งน้องนา ปิดแม่ เสียใจเมื่อออกพรรษา ก็ทิ้งสัญญา ผิดหวังเอง น้องตั้งตารอแล้วขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไรจะมาดูให้อายน้องน้อง ผู้สาวปากกาตอนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาค น้องเสียงคนหัวเราะแต่มือน้อง นั่งน้องนา ขอบคุณค่ะ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกมันยังมาบอกให้น้องคนต้องทาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทาบ่มาจอยบ่โพธิสัตว์ไปจบกันไปแบบไม่มีคำลามาแจ้งน้ำตาหน้าแสงตั้งใจปิดแม่เสียใจ เมื่อออกพรรษา บ่ทิ้งสัญญา ยิ้มปากแห้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดสิมาสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นลูกหลานทำการแสดงอยู่ที่โค้งคาวาซากิ ระยอง อย่าลืมเราไปแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยสู้ชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนครับผม ขอบคุณศิลปิน ขอบคุณแดนเซอร์ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนด้วยครับ
ครับ เต้ยลาเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
มากี่วันครับรอบนี้ พ่อที่ไปหาใกล้ ครับ บอกว่าไปหาอยู่ บอกว่าให้กลับมาไวๆ ไม่ใช่เกิน 2 มื้อ
พี่น้อง
เลิกไวเหรอ ว่าจะเลิกตี 3 มัน
ตี 1 ตี 1 เพราะว่าอยู่ในไอ้เขต นะครับพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเด้อครับผม เต้ยลาเสร็จแล้ว อีหล่าก็ยังบ่ลงนะครับผม
ยืนนาน ยืนคุมลูกสาวนาน ดี มีวันนี้มีนิดเดียว ตะโกนไม่ทันนะ ดึงแล้วยายแกดูเหมือน
นี่แหละครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังเก็บสิ่งเก็บของนะครับผม ตอนนี้แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังบ่ได้ลงจากฮ้านนะครับ ก็พูดคุยทักทายกับ FC เนาะ
มันไม่กล้าไม่อยู่พิจาปะ
จับดูเลย
มันบอกว่ารอในข้างในคิว รอสถานที่ ป้ายขึ้นอยู่สี่แยก เพราะว่าถ้าสี่แยก เมื่อวานแกร้องว่า
ฮะ เอิ้นพ่อกันใส่แน่มันว่า เราพอแล้ว โอ้ พอแล้วบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ ตอนนี้
พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ